สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดรช้างอธิชาระยับศรีนะคะ
ขอบคุณมากครับขอ
ค่ะ
ผู้ที่จัดงานวันนี้
ตั้งเวลาเสียเวลาเล็กน้อยครับ
ใช่ค่ะ
นะคะ หลังจากมีการสมโภชกฐินเรียบร้อยแล้วก็เป็นมหรสพของการ
ครับวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับที่ลูกๆช้างศรีสุขสวัสดิ์นะครับได้รับโอกาสจากท่านดรอภิชาระยับศรีในการมอบเสื้อให้แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
มวยเนาะ เห็นว่าท่านสนับสนุนทางด้านกีฬาแล้วก็มีกิจกรรมของทาง ชุมชน
ชุมชนแล้วก็เท่าที่ดูนี่ท่านจัดทุกปีไหมคะ
ลูกๆตำบลดินแดงนะครับ ได้ไปฝึกซ้อมฟุตบอลอยู่ที่นั่นถึงห้าคนด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สโมสร
เอ่อเรียนอย่างนี้ครับว่าในด้านการกีฬาเนี่ยผมมีความเอ่อ
ที่เนี่ยเพิ่งส่งเยาวชนไปอยู่ที่
สนใจมาเอ่อทุกๆกีฬา
ชลบุรีเอฟ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอล
ซีนะครับไปอยู่ที่ academy ของชลบุรี
เอ่อโดยเฉพาะกีฬามวยนั้นต้องยอมรับว่าเป็น
ชลบุรีเอฟซีมา อีกหนึ่งคนสดๆร้อนๆด้วยครับขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆด้วยครับ
กีฬาที่คู่กับ ประวัติศาสตร์คนไทยมานาน
โอ้ดังๆครับแต่ว่ามีเก่งแต่มวยนะไทยบึง
ดังที่ทุกท่านคงจะทราบกันดีว่ากีฬามวยนั้นเป็นกีฬาที่
ฟุตบอลก็เก่งครับอนาคตทีมชาติเลย
เอ่อมีการ
คู่เมืองไทยมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลย
ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่สสถาบันพระมหากษัตริย์มา
ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
สมัยก่อนนั้นใครจะเป็นทหารเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความสามารถด้านกีฬาชก
เรียนท่านดรพิชาระยับศรี
ค่ะ
ประธานที่ปรึกษา
ก็ งานวันนี้
ชมรมมวยไทย
คนมาแน่นหนามาก
ลูกหลานนายขนมต้มจังหวัด
ใช่คนมา
แล้วตอนเชียร์
ศรีสะเกษ
ล้นหลาม
มวยนี่โอ้โหเป็นมวยเด็กนะคะแต่น่ารักมาก
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันชกมวยไทย
คลิปเต็มเรามีในช่องนะคะจัดโดยท่าน
ของชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษ
ดรช้างนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้มีงานกฐิน
พิกัดน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลกรัม
ครับวันนี้เป็นงานสมโภชก็บรรดาเชิญบรรดาคณะกฐินซึ่งของผมก็มีมาจากกรุงเทพด้วย
นักชกมุมแดงเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักได้
มี
ค่ะ
สี่สิบห้ากิโลกรัม
การสมโภชรวมทั้งบรรดาบกเอ่อ
นักชกจากจังหวัดศรีสะเกษ
เจ๊หมวยเบิกบาน
ได้มาร่วมด้วยกันด้วย
รองแชมเปี้ยนอันดับ
แล้ว
ได้คือ
สอง
ก็พรุ่งนี้จะเป็นการทอด
กีฬา
ซุปเปอร์
นี่จะ
ครับ
มาร์คสิทธิ์
เป็นการทอดนะคะ
ครับ
รองชา
ก็เชิญชวนเอ่อทุกท่านซึ่งอยู่ใน
นักชก
เอ่อศรีสะเกษมาร่วม
มุมน้ำเงิน
ค่ะ
ทอดกันพรุ่งนี้แล้วก็มีพระจัด
เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักได้สี่สิบห้ากิโลกรัมจากจังหวัดศรีสะเกษ
แล้วปกตินี้ท่านจัดงานแบบนี้ตลอดเลยไหมคะ
ด้วยความเคารพว่าอย่างนี้ครับผมจะถูกเชิญงาน
รองแชมเปี้ยนอันดับสาม
ผมก็มีหัวใจในการรับใช้พี่น้องอย่างหนึ่ง
พรสวรรค์ บ่เพชรดูหลวง
จะมีงาน
ปู่สวง
มีงานกีฬาจะมีงานอะไรแล้วแต่ผมมักจะมามีส่วนร่วมตลอดนะครับ
กรรมการผู้ชี้ขาด อาจารย์ชัยวิวัฒน์วาลิน
ค่ะ
นี่นะคะ
พัฒน์
บุคคลตัวอย่างนะคะ
กรรมการให้คะแนนท่านที่หนึ่ง
บุคคลตัวอย่างและบุคคลที่น่ายกย่องอีกท่านหนึ่งก็คือด็อก
อาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุล
สนับสนุนทั้ง
เตอร์นะคะ
กรรมการให้คะแนน
กิจกรรมเด็ก
นะคะ
ท่านที่สองอาจารย์สมเพียร
นะคะทั้งชาวบ้านมีปัญหาอะไรท่านก็ยินดีช่วยเหลือทุกทาง
ชัยสุวรรณ กรรมการให้คะแนนท่านที่สามอาจารย์ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุล
ตั้งแต่เดินเข้ามาในงานนะคะ หมู่บ้านนี้ ประกาศเลยท่านด็อกเตอร์
กรรมการ ทำหน้าที่
ด็อกเตอร์
ช้าง
รักษาเวลา
ช้าง
อธิชาระยับศรีทุกคนรู้จัก
ค่ะ
อาจารย์ชัยนรงค์ใจตรง
หมดเลยนะคะ
ภูมิใจแทนท่านนะคะแบบ
แพทย์ประจำสนามแพทย์ไพฑูรย์
มีคนรักแบบแน่นหนามากเลยนะคะท่านผู้ชม
ธรรมบันเทิง
เห็นเด็กๆที่นักฟุตบอลที่ใส่เสื้อ
สักขีพยานจากชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษท่านดร
แล้ว ข้างหลังรู้จักไหมใครเขาก็ชี้มาเลยนะคะ
อภิชาระยับศรี
ดีใจค่ะ
ก็
ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญและก็รักในศิลปะเพลงลูกทุ่งนะครับ
ท่าน ธนรินทร์พงเพชร
คือทั้งงานลูกทุ่งแล้วก็ผมก็มีส่วนสำคัญโดยเฉพาะการจัดงานให้กับ
ประธานชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษ
พี่เป้า
อ่า
โสมกิษณา
สุนันทยานั้นเมื่อที่ผ่านมาก็ทุกท่านก็ไปร่วม
ใช่ค่ะ
ท่านจะจัด
งานด้วยกัน
เสียงเดช
ทุกปี
อ๋ออยู่ในช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะคลิปเต็มนะคะ
ภูขันฟ้าประธานดุงมหาสว่างภพ สักขีพยานจากสื่อมวลชนดีเจจอย
จะเห็นหน้าท่านทุกคลิปเลยค่ะ
มวยสยามเกี่ยวกับมวยสยามทั้งที่อยู่ในการ
ต้องติดตามดูนะคะท่านผู้ชม
พอมาถึงก็ได้ยินเสียงเพลงท่านเลยนะที่นี่เขาเปิดเลยนะคะที่
ควบคุมดูแลของ ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัด
ค่ะ
ศรีสะเกษเนี่ยคือรัก
ศรีสะเกษทุกประการ
ดรช้างมากเลย
การแข่งขันจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ครับ
นะคะ ทุกคนพอฟังเพลงท่านคือยิ้มหมดเลย
เออ
นะคะเออ
ขอบคุณคุณเกียรติมวยสยามด้วยนะคะ
เดี๋ยวค่อยติดตาม
คู่นี้นะคะมีทุน
ค่อยติดตามด้วย
ตามนะคะคลิปข่าวทั้งหมดใน
การศึกษาแฟนคลับที่
ค่ะ
งานวันนี้
สี่หมื่นบาทนะคะ
อยู่ในคลิปข่าวไม่ใช่น้อย
ฝั่งละสองหมื่นบาทนี่คือคู่มวย
อะไรที่ดีๆต่อสังคมเราก็จะมานำเสนอ
ๆค่ะ
ชิงแชมป์ชมรมมวยไทย
หนึ่งในนั้นก็คือท่านดรจ๋า
ลูกหลานนายพนมพงษ์จังหวัด
ครับ
อภิชาระยับศรีนะคะ
ศรีสะเกษ
ที่ทำเพื่อสังคมค่ะ
อารับทราบประวัตินะคะ
จากตำรวจและท่องเที่ยวเจ๊หมวย
นักชกมุมแดงนี่ซุปเปอร์บาส
ค่ะ
เบิกบาน
ค่ะเต้ยศรี
สิทธิ์รองชา
เต้ยศรีสุดา
สุดานะคะ
อายุสิบห้าปีค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นายจันทพัฒน์นะคะผานิช
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ลูกหลานจาก
ขอบคุณมาก
โนนคู
นะก่อนที่พิธีการสามทุ่มครึ่งส่วนรายละเอียดในเรื่องคล้องมาลัยรอนิดหนึ่งครับให้ขมวยขึ้นมาก่อนคู่ที่สี่ยกคู่ที่สามเรียกมวยนะฮะเรียกมวยชื่ออะไรเร่งเลยฮะเร่งเลย
เป็นหน้าที่ของเทพปัตภีสิทธิ์เจนพลค่ะเจอกับจิ้งหรีดไฟชอยชนะงามเชิญครับเชิญครับและหลังจากนั้นจะเป็นเพชรณเดชน์เมฆดำมวยไทยตอนนี้วางไว้ สี่พันสามร้อย ทุนการศึกษา ธนูเพชรแพทย์อัตชัยก็ติดต่อครับและหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่คู่พิธีเปิดเลยนะคะ
ครับ ก็เรียนไปที่ทีมงานฝ่ายประสานงานคู่มวยครับเอาเฉพาะคู่ที่พร้อมขึ้นมาตั้งรอเลยนะครับ
เทพปัตภีมา
เออ
สองพัน บาทครับ
เอาที่พร้อมนะครับจะได้ไม่สะดุดครับ
อ่า
คู่ต่อไปนี่รอขึ้นมาเลยนะครับเทพปัตภีกับจิ้งหรีดไฟและส่วนคู่ต่อไปเป็นเพชรนภเดชกับธนูเพชรก็พร้อมรอต่อเนื่องเลยครับ
เทพ
ต้องต้องทำให้เหมือนช่องเจ็ดใช่ไหมพี่แกะเออ
ครับต้องไปอย่างนั้นครับ
ต้องไปเหมือนช่องเจ็ดครับ
อ่าตอนนี้แดงมาแล้วเหลือน้ำเงินนะคะก็ให้ต่อเนื่องนะคะขอความร่วมมือไปยังค่ายมวยทุกๆค่ายด้วยนะครับ
ครับ ดีเจจอยครับตำบลดินแดงขอแนะนำนิดหนึ่งตำบลดินแดงมีผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดเก้าคน
ค่ะ
ครับเฉพาะตำบลหนองเฉพาะบ้านหนองอารีนี่มีผู้ใหญ่บ้านสามคน นะสามคนนะบ้านใหญ่ครับ อ่าบ้านใหญ่ครับบ้านหนองอารีนะแห่งนี้ครับมีผู้ใหญ่บ้านสามคนด้วยกันนะครับ โดยการนำทีมของท่านกำนันสุพรชัยไพรบึงครับ
ครับ
มาค่ะจิ้งหรีดไฟค่ะ
เจ้า
เทพปัตภีนี่วางไว้ สองพัน จิ้งหรีดไฟติดต่อแล้วก็ส่งนักมวยขึ้นมาหลังจากนั้นเพชรณเดชน์เมฆดำมวยไทยวางไว้ สี่พันสามร้อย ธนูเพชรก็ติดต่อนะคะ
น้ำเงินว่ายังไงครับจิ้งหรีดไฟโนมนตราเมาลื่นๆเออ
ดีมากเร่งเลยครับ
แล้วต่อจากนั้นก็จะเข้าสู่คู่พิธีเปิดระหว่าง ซุปเปอร์บาสนะคะสิทธิ์รองชาเจอกับพรสวรรค์บอเทคโนหลวงปู่สวงล่วงหน้าเลยนะคะเรื่องทุนการศึกษานี่อยู่กับเจ้าหน้าที่เราด้านล่างนะคะ
ครับไม่ต้อง
วางทุนการศึกษาอยู่กับเจ้าหน้าที่เราด้านล่างนะคะ
ทีมงานทีมงานปอรัชพลนะครับดูแลครับ
ครับ
ครับ แล้วก็คุณหมอต๋องนะคะ ด้านหน้าประชาสัมพันธ์นะคะสามารถวางทุนการศึกษาได้
โอ้บรรยากาศบรรยากาศวันนี้นี่นึกถึงวันที่สิบสามมกราที่เทศบาลตำบลพยุนะคุณจอยนะพี่แกะวันนั้นจำได้เนาะอากาศหนาวหนาวเย็นๆครับที่
ครับ เอ่อ ไม่ไม่ทราบว่าช่วงปลายปี
เทศบาลตำบลพยุ
ท่านนายกแอดจะมีรายการมวยนัดใหญ่ลงหรือเปล่า
ช่วงช่วงนี้นี่ก็
น่าจะมีนะคิดว่ามีในใจนะ
ร้อย ร้อยหกร้อยแปดสิบประมาณร้อย ติดร้อยแปดสิบวัน เออ
ตัวเล็กๆแต่ใจใหญ่ฮะหัวใจใหญ่กระตอบของนายกเอสครับถือว่าในทีมงานพวกเราครับ
คู่ต่อไปก็จะเป็นลำดับที่สามที่เราไล่เรียงไว้นะคะวันนี้เพิ่มเติมสำหรับท่านผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะต้อนรับท่านประธานสภา
วัน ครับ
ตำบลดินแดงด้วยนะคะท่านสำเนียง
ในระหว่างที่รอครับผู้ควบคุมเครื่องเสียง
อายุวงศ์
เมืองสาวเมืองคูขันหรืออะไรนะของท่านดรช้าง
เอาเออเอาเอาเอาสาว
ปล่อยหน่อยครับผู้ควบคุมครับปล่อยเลยครับท่านด้วยเสียงเพลงรอนักมวยครับไม่ให้เสียเวลาครับ
เออ ครับ
ต้อนรับ ท่านผู้นำของเราทางฝั่งสมาชิกอบตดินแดงด้วยนะคะ
ปล่อย
ในช่วงรอมุมน้ำเงิน
ปล่อยเสียงเพลงของท่านดรช้างเลยครับ
ครับ
เราให้กำลังใจทุกท่านและท่านฟังแล้ว ไพเราะสนอหูจริงๆครับผม
ตั้งไว้เลยครับถ้าสะดุดนี้จะปล่อยเพลงของท่านดรช้างเลยครับ
ตั้งเพลงไว้เลยนะผมเพลงอะไรก็ได้ของท่านนะ
ครับผมผมฟังในรถนี่คือ ถ้าฟังแบบไม่ตั้งใจนี่คล้ายๆ พี แอล
ครับจังหวะช้าจังหวะเร็วนี่ไพเราะหมดครับทุกบทเพลง
ยอดรัก ครับนี่ครับฟังครับ เป็น
ในช่วงที่รอนักมวยมุมน้ำเงินนะคะ เรียนหน่อยก็แล้วกันนะคะ นักมวยของเรา
แค่ดนตรีขึ้นก็ขนลุกแล้วครับ